สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ทางช่องนะครับผม ปานฝันแฟมิลี่นะครับผม ก็กราบสวัสดีนะครับผม แม่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับได้พาแม่หญิงนะครับผมมาอาบน้ำมูลนะครับผม ก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนทุกวันเลยนะครับ ก็แม่หญิงก็มาอาบทุกวันนะครับ เพียงแต่พ่อควาญไม่ได้ถือโทรศัพท์มานะครับ บางทีก็กลัวแบบเหมือนฝนจะตกบ้างนะครับผม ก็เลยไม่กล้าถือโทรศัพท์มานะครับ วันนี้ก็ได้เอาโทรศัพท์มาถือนะครับผม โอ้โห แน่นอน <coughs> เนี่ย พามาอาบน้ำนะครับผม นะครับ คลายร้อนนะครับ ก็วันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ทุกวันเลยนะครับ น่าจะ 4-5 วันมาแล้วนะครับผม วันนี้พาแม่หญิงมาคลายร้อนนะครับ โอ้ แม่หญิงนอนแช่เป็นชั่วโมงแล้วนะครับผม <laughs> เพิ่งมาเล่นนะครับผมนี่ เพิ่งมา กลับตัว <laughs> ทีแรกมากินน้ำก็มานอนแช่เลยนะครับผม ไม่กระดิกตัวเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ร้อนมากเลย เด็กอ้วนก็ลงอ่างอยู่ที่บ้านนะครับผม <laughs> โอ้ วันนี้หลายครั้งแล้วนะครับผม เด็กอ้วนไปแช่ในอ่างเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ เย็นแบบสบายเลย โอ้ ก็น่าจะหลายวันแล้วเนาะนะครับผม ที่พ่อควาญไม่มีคลิปลงให้แม่ๆ FC ได้เห็นนะครับ แม่หญิงกับเด็กอ้วนเรานะครับ <laughs> วันนี้ได้พาแม่หญิงมานะครับ นู่น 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 โอ้ โอ้ ดูโชว์ลีลาเหมือนเด็กอ้วนเลย อ้าว อ้าว นอนกลิ้งแล้วนะครับ โอ้ เอาแบบสบายใจเลยนะครับผมเนี่ย โอ้ น่าจะไม่ขึ้นง่ายนะครับผมนี่ แช่เป็นชั่วโมงแล้วนะครับผมนี่ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผม โอ้ น่าจะขึ้นแล้ว เอา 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 อย่าดึงโซ่ไปไหนนะ เอา เอา มีขาหลังด้วย เอา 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 ทำอะไรนะ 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 โอ้ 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 เอาแล้ว เอาแล้ว ขึ้นแล้วครับผม ขึ้นไปอาบ ขึ้นไปทาแป้งนะครับผมนี่ ไม่ใช่อะไรนะครับผม แม่หญิงขึ้นไปทาแป้ง <laughs> เอา ไปไหน ไปไหนครับ อ้าว ไปฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเลย ไปฝั่งนู้นเลย ไป ไป ไปเลย ไป ฝั่งนู้นเลย นี่ไป เดินไปวะ เนี่ย ทาแป้งตรงเนี้ย มา มา ไปทาแป้งเลย มาทาแป้งเลยมา เอา เออ ทาแป้งเลย ทาแป้งเลยครับ เอา อาบเสร็จก็ขึ้นมาทาแป้ง เอา เอา <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปครอบครัวน้องปานขวัญนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ